นี่ก็มาดู Roblox นะคะ มันเข้าไม่ได้หลายวันแล้วนะคะ ก็มาดูว่า จะเข้าได้ทางไหนบ้างนะ มันมี Google แล้วก็มี ทางหลักก็คือทางนี้แหละ แล้วก็ออก ก็เป็นแบบนี้นะ ถ้าออกจาก แอป มันจะออกไปเลย ถ้าไม่ออกจากแอป Roblox มันจะเป็นแบบนี้นี่ไง ดำหมดเลยทั้งจอ ดำหมดทั้งจอ แล้วก็ออกไปที่ Play Store นะ ใน Play Store แล้วก็ ค้นหา Roblox นี่ แล้วก็มันจะมีที่อยู่ของ ไปที่ เขาเขียนว่าการรองรับในแอปนี่ที่อยู่ของเขานี่ ก็เข้าไปเลยอีเมล แล้วก็ เขียน ที่เราเกิดปัญหาเนี่ย โอเค ก็ รออีเมลของเขามานะ มาแล้วมาแล้ว นี่ พอเข้าสู่ อีเมลแล้วก็ให้เป็นภาษาไทย นี่ก็ให้กด คำว่า นี่ dot อ๋อไม่มี YouTube แล้วเหรออ๋อ Google เหรอ อ๋อนี่น่าจะเป็นอันแรก พอเข้าสู่หน้านี้ใช่ไหม เราเข้าทาง Google ได้แล้ว แล้วก็ให้ เราเขียน การแจ้งนะ ให้ไปแจ้งที่เขา อีเมลเรา โอเค ยืนยันอีเมลก่อนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่ระบบได้ ก็เราให้เลือก Android ก็อะไรอ่ะ มัน รายงานจุดบกพร่องนะ เหมือนกันเลย แล้วก็ ช่วยแก้ไข หน้าจอดำ นี่ เข้าหน้าหลักของแมปไม่ได้นะ ต้องเข้าทาง Google คือหลังบ้านของ Roblox เนี่ย เข้าทางหลังบ้านแล้วก็จะ เขาบอกว่า ใน บุคคลนี้เป็นของคุณจริงหรือเปล่า นี่ โอเค ถูกไหม ถูก พอ เสร็จแล้ว มีการดำเนินการซ้ำมากเกินไป อย่า รออีกรอบหนึ่ง เพราะเราทำหลายรอบแล้วก่อนนั้นนะ ไอ้นาฬิกา โอเค โอเค มันต้องอะไร เพราะเราทำหลายรอบเลย โอเค ก็มาตั้งค่า นี่ ระบบของเราเนี่ย นี่เลย แล้วก็มาตรงนี้หน้าหลัก นี่คน เข้า ทาง Google หลังบ้านนะ มันเข้าได้ แต่ว่าถ้าเป็น แอปหลักอ่ะ ถ้าเป็นแอปของมันนะที่เขาเล่นกันน่ะ มันก็เข้าไม่ได้นะแบบนี้ นี่ ต้องรอ ให้ทางเจ้าของแอปมาแก้ไขนะ มาแก้ไขให้ไม่รู้เมื่อไหร่นะก็เราก็ไม่รู้ ไม่รู้จะอีกนานแค่ไหนนะ ถึงจะเล่นแบบ หน้าหลักได้ไม่ต้อง เราใช้ Google อันนี้ก็ เล่นแบบชั่วคราวไปก่อนนะใน Google แต่ว่าในทางแมปเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ กลับมาเป็นปกติ เมื่อไหร่ แล้วก็วันไหนเดือนไหนอะไรแล้วแต่เนาะ แล้วเรา อาจจะลองเข้า Google และลองเล่นดูนะสัก แมปหนึ่งนี่ เราจะเล่นแมป อะไรดีเนาะ ชีวิตไทคูน อันนี้ดีกว่า เรา ลองเล่นดูนะว่าได้ไหมนะ แต่ว่า คงจะไม่ได้อยู่ดี ลองดูว่าได้ไหมมันทำ โอ้ย ทำไมมันเข้าไม่ได้ มีคนเล่นอยู่แล้วนี่ ต้องเข้าสู่หน้าหลักอยู่ดี โอ้ยมันเข้าไม่ได้อะแต่ว่า ได้เห็นคนเล่นก็มีความสุขเลยนะ ก็ออกจากระบบ ทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ อยากเล่นแล้วนี่ อยากเล่นมากๆเลย นี่เป็นเพื่อนของเรา ใคร ออฟไลน์มากโอ้ มีออฟไลน์ตั้งหลายคนอ่ะ มีไม่กี่คนที่ เล่นได้นะ แต่ว่า ส่วนมากกันเล่นไม่ได้นะ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ อันนี้เป็น YouTube นี่น่าสนใจมาก โอเคเลย ไม่มี ไหม อ่ะ นี่ก็ออฟไลน์หมดเลยนะ ไม่มีใครเล่น มีแค่ 2-3 คนเอง ในเป็นเพื่อน นี่ไม่มีใครเล่นเลย เพราะว่าหน้าจอมันดำทุกคนเลย เขาว่างั้น ไม่มีใครเล่นเนาะ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้า Roblox กลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่จะอัป โหลดนะ จะเล่น Roblox ให้เต็มที่ไปเลย นี่